โอเค วันนี้จะมาสอนวิธีการคำนวณยาชานะครับ ก็สมมติสมมติเด็กหนัก ห้า กิโล ใช้ยาชาได้กี่ ml และกี่มิลลิกรัม อย่างนี้เนาะ อันแรกที่เราต้องรู้เลยคือเราต้องรู้ว่ายาชาใช้อะไร เช่นลิโดเคน อาร์ติเคน เมพิวาเคน ต้องรู้เปอร์เซ็นต์ยาชาเนาะ ก็รู้บวกลบใส่อะดรีนาลีนหรือไม่มีอะดรีนาลีนนะ มีไหมคราวนี้หลังจากเรารู้แล้วเราจะใช้ยาชาอะไรชนิดอะไรเปอร์เซ็นต์อะไรใส่อะดรีนาลีนไม่มีอะดรีนาลีนแล้วเราก็ไป search ในเน็ตเลยว่ายาชาของเรา maximum dose คือเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ สมมุติเราจะใช้ลิโดเคนสมมุติเราจะใช้ลิโดเคนแบบมีอะดรีนาลีนเนาะเราได้ว่า maximum dose คือ เจ็ด มิลลิกรัม per กิโล เพราะฉะนั้นเด็ก ห้า กิโลใช้ สองเปอร์เซ็นต์ลิโดเคนบวก epi ได้ ห้า คูณ เจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า มิลลิกรัม คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่า สามสิบห้า มิลลิกรัมเนี่ยคือกี่ ml ก็เราก็มาว่า สองเปอร์เซ็นต์ลิโดเคนเนี่ยเวลาเราคำนวณจากเปลี่ยนจากมิลลิกรัมให้เป็น ml เนี่ยคือเราก็เอาเปอร์เซ็นต์สูตรมันคือเปอร์เซ็นต์คูณ สิบ คูณ ml จะเท่ากับมิลลิกรัม เปอร์เซ็นต์คูณ สิบ มาจากไหน น้องก็ต้องไปดูเองว่า สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเทียบอะไร กรัมส่วนกรัม หรือว่า ml ส่วน ml แล้วเสร็จเทียบบัญญัติไตรยางศ์สุดท้ายออกมา มันจะได้สูตรนี้ว่าเปอร์เซ็นต์คูณ สิบ คูณ ml เท่ากับมิลลิกรัมเนาะเก้าสิบสองคูณ สิบ คูณ ml จะเท่ากับ สามสิบห้า มิลลิกรัม ก็จะได้ ml เท่ากับ สามสิบห้า หาร ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด ml ก็คือคำตอบ แค่นี้เองง่ายๆ